กินสีส้มด้วย เออ นากล้วยกินสีส้มเฉยเลย สีขาวไม่เอา สีส้มเหลือสี่สามสี่ตัวด้วย โอ้มันทำไมไม่ยอมเลยสักทีนี่ โอ้โห ยังไม่ลอยเลยอ่ะ ลอยแล้วลอยแล้ว
วิ่งไปวิ่งมา
เนี่ยครับผมพยายามไล่ออกจากเสาอยู่
ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
โอ้เข้าเสาทำไมเนี่ย
สายกี่ปอนด์นะ
โอ้โอ้โอ้นั่นนี่ก็นี่ <laughs> มันเข้าเสา
สายกี่ปอนด์สายห้า
สิบสองครับ
สอง ปิดเบรกเลยนะงัด
โอ้ใจเย็นครับ
สายสองปอนด์
เอาขึ้นทางไหนเนี่ยคนนี้ อุ้ยอุ้ยเฮียเอ้ยคันอ่อน โอ้ ไม่สุดก็ได้แล้วโอ้ย สีส้มครับ สีขาวไม่เอาสีส้มเฉยเลย
มาเรียเหรอครับ
นะครับนี่เจ้าของเหยื่ออยู่นะ <laughs> นักกล้วย โอ้โห มันมาเล่นกลืนแล้วครับวันนี้ นะครับมาแล้วสีขนยักษ์
สับเปลี่ยนเลย เอามาสองตัว จับปุ๊บจับปุ๊บ ออกกันเองแล้ว